สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่าให้ทุกคนได้ติดตามกัน เริ่มกันเลยดีกว่านะครับกับเรื่องนี้อัปเดตตอนนี้ลิซ่าเดินทางกลับแล้วเรียบร้อย จากที่เดินทางมาอยู่ที่ไทย แล้วก็เพิ่งเข้าร่วมงานเปิดช็อปนะครับเป็นช็อปใหม่ของ Celine ที่สยามพารากอนที่ประเทศไทยนั่นเอง เข้าร่วมงานเรียบร้อยพร้อมกับสร้างความปังไว้อย่างมากมายนะครับแต่ว่าในตอนนี้ตาลิสเดินทางกลับแล้วนะครับทุกคน bye bye เมืองไทยบ้านเกิดนะครับบินตรงกลับไปที่เกาหลีใต้ บินกลับจากไทยไปแล้วนะครับในตอนนี้บางส่วนบอกว่าลิซ่าเนี่ยเหมือนจะบินไปที่ฝรั่งเศสเลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะบินไปที่เกาหลี อันนี้ต้องมารอดูกันอีกทีเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนทีหลัง แต่ว่าถ้าหากใครเนี่ยที่รู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มากันได้เลยนะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้ลิซ่าเนี่ยได้รับการไปส่งจากแฟนคลับที่อบอุ่นมากๆเลย มีคนไปรอส่งลิซ่าเพียบเลยนะครับและลิซ่าก็น่ารักมากๆกับลุคสนามบินในวันนี้ ใส่เสื้อไหมพรมนะครับกางเกงยีนกระเป๋าดำคู่ใจที่ใส่ตั้งแต่ขามาแล้ว แล้วก็ผมสั้นแบบประบ่านะครับมีการดัด curve ดัดลอนเหมือนผมจากงานเมื่อวานเลยแฟนๆแซวว่าลิซ่าไม่สระผมหรือเปล่าตาลิสคงจะเหนื่อยแหละนะครับทุกคน แต่ว่านี่ขนาดแต่งง่ายๆชิลๆแบบนี้ยังสวยทะลุแมสสวยทะลุออกมาเลยนะครับจัดเป็นอีกหนึ่งลุคสนามบินของลิซ่าที่สวยชิลแต่ว่าเป๊ะแล้วก็น่ารักตะมุตะมิมากๆ Have safe flight นะครับแฟนๆบอกว่าให้ลิซ่าเดินทางดีๆ และกลับมาเจอกันใหม่ที่ไทยแลนด์ในงานหน้านะ หรือว่าลิซ่าจะกลับมาเที่ยวที่บ้านก็ได้ อย่างน้อยแฟนๆที่นี่รอต้อนรับลิซ่าอบอุ่นแบบนี้ตลอดแน่นอน มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องของลิซ่านะครับก็เป็นเรื่องที่ตาลิสเนี่ยเข้าร่วมงานนั่นเองงาน Celine ที่ผ่านมานะครับลิซ่าสร้างความปังไว้ เป็นความปังที่ยิ่งใหญ่บน engagement ใน X หรือว่า Twitter เก่านั่นเองนะครับลิซ่าถูกพูดถึงหรือว่าถูกกล่าวถึงติดเทรนด์ worldwide กันเลยทีเดียวนะครับทุกคนอยู่ในอันดับที่ 8 9 แล้วก็ 10 Top 10 เนี่ยลิซ่านอนมาเลย ทั้ง #LisaXCeline นะครับ #LisaAtCelineBangkok แล้วก็ #CelineGBA LALISA นั่นเองนะครับและอันดับเนี่ยก็มีการขยับขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าคนพูดถึงมากขึ้น และยอดเนี่ยก็พุ่งขึ้น พุ่งขึ้น พุ่งขึ้นทำให้ลิซ่าเนี่ยถูกกล่าวถึงถูกพูดถึงจนติดเทรนด์ worldwide ระดับโลกกันไปเลย ทั้งแท็กแล้วก็ทั้งแฮชแท็กที่ใช้ในงานครั้งนี้ที่แฟนๆเนี่ยทำขึ้นมาเพื่อลิซ่าตัวตึง engagement เลยนะครับ จัดงานที่ประเทศไทยแต่ว่าดังไกลไปทั่วโลก แฟนๆพูดถึงกันเพียบ เดี๋ยวมารอดูกันดีกว่า ว่ายอดการพูดถึงของลิซ่าในงานครั้งนี้จะปังแค่ไหน นี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลิซ่าที่เรานั้นนำมาแชร์อัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง